น้ำยา บุฟเฟ่ บ่มีกำหนดเอาเต็มที่ พูดนะหมอของไง หงายถ้วยขึ้นมา นั่นล่ะอาหารว่าง เอาเตรียมตัวหงายมา เรียกพี่อีกได้ไหม เจ๊ เชิญครับ มีแต่ปรมาจารย์มือนีมากนะครับ ไม่ใช่ธรรมดานะครับ คันสีว่า ผู้ใดบ่ได้มาวันนี้นะครับเสียใจงานใหญ่งานหลวงงานโต ใคร ใคร ใครก็ได้อยู่ได้หรอได้ คิด กรรมการที่สามคน กรรมการที่สามคนมากิน ไปเลยงานเนี้ย งานนี้งานใหญ่เอาเขียนชื่อเพิ่มลงไปครับ เพื่อนเรา กองเชียร์พันพันปี เพราะว่าไม่ได้บอกรถไว้นะครับอ่ากินให้มันลงคอแต่มันออกดัง ถ้าออกดังแล้วก็ดึงขึ้นมาของปากขึ้นเขาเออแล้วอย่าหัวนะครับอย่าหัวอย่าจามนะครับอย่าหัวอย่าจาม พูดแล้ว อัน ธนรุณ สวนี แล้วก็อันนี้อารุณีเพียอารุณีดารุณี ดารุณีจตุพล บัวสอนเห็นบ่เราหัวจะกินมันเกี่ยวอิ่มไปหันที่นี่เรามากินกับคนอีกเลยพวกนั้นที่กัน อ่านาที ใช่ไหมนาที แล้วก็ เศรษฐวุฒิโอเค อ้าวเอามือวางไว้ วางไว้ก็ได้ อ้าววางไว้วางไว้ วางไว้ดีๆวางไว้ดีๆ อ้าว นับนับสามกับพ่อเอานับยาวโอเค อ้าว หนึ่งสองเออเด้อไอ้เพิ่งไอ้เพิ่ง โอ้ยเนาะ อ้าว สาม สอง เดี๋ยว เขียนเสียงถูกละ อันลูกลูกออกแล้วลูกเด้อเขาสิหลงเนี่ยเขาสิเศร้าใส่ปากได้นั่นน่ะ ว่าพี่ผักดิ ลุกแล้วนะ เออเพื่อนพี่น้อง หากไปหรอกเป็นมาเป็นเป็นลูกเป็นผัวของพุทธว่า โอ้ เมื่อกันเด้อลูกไผ่หลานไผ่ เมื่อกันเด้อ เอา เอาเอา เรียงใส่ช่องให้ลบหนีเรียงดีบอกมาไม่มีปัญหาสบายสบาย เอาละครับตอนนี้นะครับอย่างเต็มที่ขนมจีนน้ำยาดีมีที่อบตบรบือไม่อายใครกินอย่างโอ้ โอ้ โอ้ หัวโตเลย เอาละครับเอาละครับเริ่มแล้วครับ เออมันแสบล้างนะครับ สู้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 เอาละครับเอาละครับตอนนี้นะครับไปแล้วนะครับครึ่งกิโลครับครึ่งกิโลมาแล้วทำได้เลยครับเติมมาแล้วเติมมาแล้ว โอ้ยขาปวดแล้วครับพี่น้องเติมเอาเอา เต็มที่แล้วเต็มที่
สวยงามอันนี้กินเพื่อความสวยงามค่ะ
อยากให้แกพูดประกวดดูเด้อ หมดแล้ว
มากนะคะ
อันนี้นะครับกินแบบมีความสุขกินไปด้วยหัวเราไปด้วย นี่
อ้าวเร็วหมดแล้วหนึ่งกิโล
บัว บัวจะแข่งชนะนะครับแข่งแบบมีความสุขครับ เก่งนะครับอันนี้นะครับกินสู้ห้องนะครับอันนี้กินสู้ห้องนะครับอันนี้กินยากไม่ได้ตายนะครับอันนี้กินนานๆจะอ้วนทีนะครับอันนี้กินเดียวที่หนึ่งนะครับตอนนี้นะครับอย่างเต็มที่โอ้ยเรียนตัวน้ำมัน โอ้ไปแล้วหนึ่งกิโล เอาเลยครับเอาเลยนะครับไม่ธรรมดานะครับเออไม่ธรรมดาไม่มีใครยอมใครครับตอนนี้ ทำละขีด ทำละขีดโมงลึกโมงลึกโมงลึก ไม่ธรรมดานะครับ ผมไม่ได้เป็นยายกมือยกมือบอกนะครับแต่ว่ากันผู้ใดอยากบอกบอกดังๆเด้อ เอาละครับเอาละ เออ พอเป็นธรรมดาครับงานบุญมาเข้าหัวครับหัว เนี่ย วันแห้งมันตักวันแน่พี่น้องเนาะคุณพ่อแม่ทุกปี อ่าเวลาผ่านไปแล้วกี่นาทีครับ นี่ว่าเรื่องจับเวลา แต่เรื่องจับเวลาอีกเริ่มไม่เนาะ เหลือเวลาอีกเหลือเฟือนะครับโอ้ บ่ธรรมดา โมโมวาสิบห้า เต็มที่ใช่ละใช่ละโอ้ มีคนมาเชียร์เยอะแยะเลยนะครับมีคนมาเชียร์เยอะแยะเลยวันนี้นะครับอ่าถือว่าเป็นการแสดงอ ร่วมสนุกสนานร่วมกันนะครับ ลูกหลานนะครับของเรานะครับชาวบรบืออ๋อทั้งบริษัทเรืองไทยมอเตอร์จำหน่ายรถจักรกลทางการเกษตรรถเกียรรถไถ หรือเจ้าเขานะมีหลายรถท่าสนับสนุนแถมเสื้อสำหรับคนที่ได้ที่หนึ่งที่สองที่สามมอบให้อีก ท่านละตัวนะครับท่านละตัวนะครับขอบพระคุณมากๆเลยบริษัทเรืองไทยมอเตอร์ห้างร้านบริษัทไหนสนใจอยากจะสนับสนุนกิจกรรมเราก็รับนะคะ อ่า อีกกี่นาที โอ้ เวลายังอีกยาวไกล ไม่ต้องสงสัยกินต่อไปจนกว่าจะหมดเวลานะครับห้าทุ่ม มันแผ่น้ำขวดแล้ว กินข้าวปุ้นคำหนึ่งกินน้ำสามขวดคุณน้อง วันนี้มามึงมากี่รอบมึงนะ อ่าโอเคนะครับ สดไปเลยสดไปเลยวันนา
เต้นยอกลง
แบบนี้ไม่หนามานะ
อีกนาทีเดียว
อีกนิดเดียว เป้าหมายนี้ไปชุมชนหรือเรา
เกิดเป็นคนต้องกินฟรีครับ เพราะต้องไปงานของบ้านไหนนะครับงานอบตบรบือจะแซ่บได้นะครับกินลงไป กินงานอีกแล้วเปิดกับพูดสามปีเลย เออเอาละไปแล้วไปแล้วเก็บเก็บถ้วยโฟมของตัวเองให้ดีนะครับเก็บถ้วยโฟมของตัวเองให้ดี จะได้รู้ว่ากินหมดไปเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่นะคะถุงอยู่ข้างหน้ารักษาเอาไว้ อย่าให้ใครสลับถุงเราไปได้นะครับ อ่าโอ้ยละ อีกไร
สามสิบวิไหวบอกไหว
ไม่ไหวบอกไหวสู้ไม่สู้ เออสู้อยู่แล้วของเกี้ย สิบเก้าสิบแปดสิบเจ็ด สิบหกสิบห้า สิบสี่ สิบสาม สิบสองสิบเอ็ด สิบ อ๋อ แปด เจ็ด seven หก ห้า สี่ สาม สองหนึ่ง มีอะไรไหนก็ดีดี เอ๊ะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวมีดีเนาะ โอเค
บอกพี่บอกไปจริงๆไงพี่แจ๊ค
ไม่ยังไงล่ะ
เงินรางวัลชมเชยหนึ่งร้อยบาทน้องเขาสมัครเลย
ฮะไม่ยังก่อน
ได้เงินรางวัลชมเชยคนละร้อยน้องเขาสมัครเลย
โอ้ เห็นเอาก็ดีเก
ใช่ค่ะ
โอเคสนะ เอาไปชั่งคืนการเก็บชั่งคืน เอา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 อย่างนี้ค่ะท่านคณะกรรมการ ไม่ยากเลยเราเอาเฉพาะ เอาเอาเนี่ย เอาเท่านี้ เลขสปีดอย่างเดียว ห้าร้อย พอได้เบิดคน แต่ว่าเอาเอาแค่คนละ สองติ้วนี่เหรอ เอาที่เอา เอาที่หนึ่งที่สองที่สาม มาแข่งไว้เนาะ เออ เอาที่หนึ่งที่สองที่สามเนี่ยมาแข่งไว้ ไอ้คนละสองติ้ว ผู้ใดกินได้ไว้เหมือนก้อนมูแล้วก็ดูเหรียญอีกห้าร้อยเอาวะ
เอาเอา
เอาเอาวะ
เอาเอา
เอา แล้ว อ่ารางวัลทุเรียนนะครับจากกาแฟดีเจแจ็คกี้จากปานเด้อเด้อ กาแฟไปแจ็คกี้จากปาน ให้รางวัล ชมเชยทุกคนนะครับที่เขาแข่งขันเนาะนะครับได้ทุกคนคนละหนึ่งร้อยบาทไปซื้อแอนตาซินไปซื้อแอนตาซินเออแอนตาซินไปกินแก้ท้องอืด มันแก้วอาจว่าพอไหนแต่ว่าของคุณนี่ทำใจจะได้กับไทยแน่นอน นะครับการแข่งขัน กินขนมจีนน้ำยา งานเทศกาลมันแก้วหวานและ มหกรรมปศุสัตว์อีสาน อบตบรบือ ครั้งที่หนึ่ง ผลการแข่งขัน รางวัลที่หนึ่งกินเยอะสุด จำนวนสองกิโล สองกิโลเด้อพี่น้องมุดเจ้ามุดหาไว้ มุดปานไหนก็เอิญ กันเอิญเตรียมไว้ดีเลย กิโลหกขีดเออหกขีดเอ๊ะ และรางวัลที่สาม กินไป หนึ่งกิโล ผู้ใดแน่เดี๋ยวจะอ่านหนังสือแล้วเหมือนกัน เก็บไหม อ้าวการมอบรางวัลทุกท่านนะครับเดินไปก็อยู่สนามเหมือนเพราะว่ามันจะทำให้เขาได้ย่อยนะครับได้ย่อย ฮะ บ่เคยเออ ไม่ได้ที่อยู่นะก็คืออยู่หันก็อยู่ทางนี้ก็ยากอยู่ อ้าวผลการตัดสินการประกวดการแข่งขันกินขนมจีนน้ำยาในงานมหกรรมมันแก้วหวานองค์การบริหารส่วนตำบลบรบือได้แก่ นายการุณโอ สองกิโล อ่ามาจากไหนครับนี่ บ้านเราส่งเข้าประกวด อ่านั่งก่อนนั่งก่อนนะ และรางวัลที่ได้แก่นายสุริยาเพชร โอเค และรางวัลที่สาม คนงามก็ได้ทั้งเขาเด้อ นางสาว ทศพรภูศรีกินไปหนึ่งกิโลกรัมใส่ละลูกเงินอ่า ของยา
มันมันมีสองคนเนี่ย
โอเค อ่า
เออกินแล้ว
ทีนี้มีผลงานของคณะกรรมการและท่านผู้ชม จาก อันนี้ก็ได้ หนึ่งกิโลเท่ากัน อันนี้ก็ได้หนึ่งกิโลเท่ากัน สรุปว่าท่านคณะกรรมการลืมข่าว ลืมข่าวหมู่ในถ้วย ท่านคณะกรรมการเหลียวตะโพง เพิ่นเหลียวตะโพง เพิ่นว่ามันหนึ่งกิโล เออสรุปว่า
เอา
ดูตามเกมคืออันนี้อันนี้ก็คือได้ที่สองนายอะไรลูก พงศกร
ที่สาม
นางสาวทศกรยอมรับเนาะ ไม่ต้องเห็นเราเห็นอยู่เนาะเอออ่าส่วนตัวครับนี่น่าใจสปิริตเนาะของการแข่งขันกรรมการก็ได้ผิดเองแต่ว่ามันคิดว่าถือเออ
เอออันนี้บ่เห็นอันนี้นะครับ
ไม่เห็นเออ
บ่เห็นอันนี้
นี่แหละต้องกิน
เป็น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 ใครได้ที่สาม
อ่านายอะไรนะนายทศพร นาย อะไรล่ะทศพรใช่ละลูก
พงศกร
พงศพงศกรพงศกร
โอ้ยพงศกร ทศพรมาดิเนี่ย
โอ้ยพงศกรลูกลูกไปกับลิ้นขึ้นกันอ้าวนะครับรอแป๊บนึงนะครับรอคณะกรรมการใส่ แต่ซ้ำนี่ก็กระเนื้อขาดแล้ว ค่าน้ำมันลดได้แล้ว สองร้อย
สองร้อย
สองร้อยแล้วสองร้อยแล้ว
แก้วร้อยหนึ่ง
วางไหนวะพี่นาพี่ซี่บอกอีกแล้วครับเลย รอแป๊บนึงนะครับรอผลกรรมการแป๊บนึงเอ่อได้เหรียญได้หัวนะครับได้ตัวได้ยิ้มเนาะได้กินได้อิ่มได้ซิมได้แซ่บเออถือว่ามาธนบัตรมัดไปมัดมา มัดไปมัดมาเอาไว้ก่อนถ้าได้อุ่นใจจังหน่อย กำลังแก้อะไรชื่อนะครับ เดี๋ยวท่านบอกท่านนายกหรือยัง อ่ะ ขอท่านนายกหน่อยนะครับ อ่าขึ้นขึ้นบนเวทีครับเนาะเพราะว่าเราไม่ได้ขึ้นเวทีวันนี้ยังไม่ขึ้นเวทีสักครั้งเลย แต่ว่า บอกความจริงนะ ศิลาเข้มกับอันก็ เธอเข้มต้องเป็นผู้ที่หนึ่งเอเสียว่าน้ำยา แซ่บ่แซ่จังไหนว่ามีเป็นสอง เออแม่พ่อนี่ใช่หลักแม่พ่อออกติดผู้ใดเห็น ใครทำน้ำยาขนมจีน ไม่รู้ เพิ่นตี เพิ่นเพิ่นตี โอ้โหเพิ่นเพิ่นไปแล้วเหลือหลายกว่าน้ำยา เหลือจากนั้นเขากับแกพี่น้องนี่การมาตรสถานีพี่นะ ถ้วยกับถ้วยสถานีเลยนี่ซอดกับแมน เอี่ยม พอเขายิ้มแล้วเปิด อันอันผู้ผู้ประสงค์ดีมาให้เขาอ้อมไปกินบ้านมันนะเปิดเอาแต่เงินพ่อเบา เบา อ่าท่านท่านนายกพอหรือยัง